สำหรับการแข่งขันรายการ Plan B Media BRIC Superbike ตั้งเป้าในการที่จะยกระดับศึก2ล้อรายการใหญ่ของประเทศไทย ให้ก้าวสู่การเป็น race inter ตลอดทั้งปีจะเห็นนักแข่งทีมช่างต่างชาติ อาทิสหรัฐอเมริกา เบลเยียม รัสเซีย อินเดีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ลงทำการแข่งขันและแย่งชิงโพเดียมในบ้านเรามากขึ้น ทุกทีมต่อสู้กันในสนามอย่างหนักหน่วง รวมทั้งการทำตลาดการสร้างภาพลักษณ์ branding ของทีมก็เป็นจุดสำคัญที่จะเห็นทีมแข่งและแบรนด์สินค้าต่างๆ เน้นการทำกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้ชมในกิจกรรม Pit Walk สร้างฐานแฟนคลับ มีกิจกรรมแจกลายเซ็น พบปะนักแข่ง แจกของที่ระลึก และเล่นเกมต่างๆ ยิ่งในสนามสุดท้ายของปีจะเห็นปรากฏการณ์พริตตี้แน่น track มีการดึงตัวสาวงามระดับแถวหน้าของประเทศไทยมาอย่างมากมาย สาวสวยดีกรีที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามหลักหลายแสนคนไปถึงหลักล้านคนเหล่านี้เองเป็นเครื่องแสดงถึงพัฒนาการการทำตลาดและประชาสัมพันธ์ การจัดระบบทีมในประเทศไทยที่นอกจากจะสร้างนักบิดใหม่ๆสู่วงการ เป็นเวทีให้นักบิดระดับชาติจอมเก่าได้เสริมเขี้ยวเล็บลับคม สร้างคนธรรมดาสู่อาชีพนักบิดตามความฝันแล้ว ตามสโลแกน Anyone can be a hero ใครๆก็เป็นฮีโร่นักบิดได้ สนามชิงแชมป์ประเทศไทยแห่งนี้ยังได้สะท้อนและผลักดันอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเราที่พัฒนาอย่างเป็นระบบให้ก้าวไปสู่ race inter ในอนาคตอันใกล้อย่างแท้จริง ด้านผล qualify ในรุ่น Super Stock 1,000 ซีซี ตำแหน่ง pole ตกเป็นของตะวันตั้งจิตเจริญ จาก TK Honda Idemitsu ศรีนคร IRC DID Alpine Stars Direct Team โดยเวลาต่อรอบ 1 นาที 39.513 วินาที เฉือนนทีธารทองโคตรจาก Yamaha TNP PTT Lubricants grid ที่ 2 เพียง 0.389 วินาที ส่วน grid ที่ 3 ได้แก่อ.ปิตบุตร นักบิดจอมเก๋าจากคอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ตามหลัง 0.4 วินาที ผลการแข่งขันใน race แรกของรุ่น Super Stock 1,000 ซีซี ชัยชนะตกเป็นของนทีธารทองโคตรจาก Yamaha TNP PTT Lubricants แชมป์ 2 สนามแรกที่ขยับขึ้นนำและบิดเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา 19 นาที 59.106 วินาที เหนืออันดับ 2 อย่างตะวันตั้งจิตเจริญกุลจาก TK Honda Idemitsu ศรีนคร IRC DID Alpine Stars Direct Team 3.164 วินาที อันดับ 3 ตกเป็นของอ.ปิตบุตร จอมเก๋าจากคอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ตามหลังผู้ชนะ 12.745 วินาที
ปีนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็เป็นปีที่ดีสำหรับผมมาก ๆ เพราะว่าผ่านมา สนามที่ 4 นะครับ ก็มีคะแนนสะสมเป็นผู้นำอยู่นะครับ มีสะดุดไปบ้างช่วงประมาณ race ที่ 3 ก็คือ race ที่ผ่านมาที่มีปัญหาในเรื่องของตัวรถแล้วก็setting ทำให้ไม่สามารถขับขี่ออกมาได้ตามเป้าหมายที่ผมกับทีมตั้งเอาไว้ครับผมแต่โดยรวมจนมาถึงวันนี้ก็ดีครับ ผ่านไปแล้ว1 race ก็คว้าที่ 1 ไปแล้วก็คะแนนนำห่างอันดับ 2 อยู่ประมาณ 10 คะแนน วันนี้แข่งขันใน race ที่ 2 ก็จะ ขี่สบายขึ้นหน่อยครับผม
ส่วนผลการแข่งขันใน race ที่ 2 มีการเปลี่ยนโฉมหน้าผู้คว้าแชมป์ ปรากฏว่านักบิดจอมเก๋าอย่างอปิตบุตรจากคอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์พลิกขึ้นมาคว้าชัยชนะด้วยเวลา 20 นาที 5.615 วินาที ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างนทีธารทองโคจาก Yamaha TNP PTT Lubricants อันดับ 2 ถึง 6.827 วินาที ส่วนอันดับ 3 ได้แก่ ตะวันตั้งจิตเจริญกุลจาก TK Honda Idemitsu ศรีนคร IRC DID Alpine Stars Direct Team ตามหลังถึง 31.652 วินาที บทสรุปคะแนนประจำปีในรุ่น Super Stock 1000 cc ST1 และได้รับสิทธิ์ wild card แข่งขัน Asia Road Racing ได้แก่ นทีธารทองโคตรจาก Yamaha TNP PTT Lubricants กวาดไปทั้งสิ้น 108 คะแนน จากการคว้าชัยมาถึง 3 ครั้งจาก 5 race